เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคม วันนี้ครับมาเริ่มกันที่ข่าวลือด้านตลาดนักเตะของทีมที่น่าสนใจกันก่อนไปกันที่เรื่องราวของเอเลียต แอนเดอร์สันดาวเตะเนื้อหอมและก็แดนกลางตัวเก่งจากทีมเจ้าป่าฟอเรสต์ซึ่งกำลังตกเป็นเป้าหมายสำคัญของหลายๆสโมสรณเวลานี้นะครับโดยจากรายงานที่เข้ามาของทางชอนคอนเนลลี่สายข่าวทีมผีแดงเราครับยืนยันมาว่าเจสันวิลค็อกซ์และก็บอร์ดของแมนยูไนเต็ดหลายคนครับชื่นชอบแอนเดอร์สันเป็นอย่างมากโดยเฉพาะกับเรื่องของพรสวรรค์และก็อายุของเขาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ อีนีออส มองว่าเป็นอะไรที่ perfect มากๆในการจะล่าลายเซ็นในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับอย่างไรก็ตามด้วยการที่มีหลายทีมชั้นนำมีความสนใจดังนั้นแล้วหากแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะแปรเปลี่ยนให้ตัวเองกลายเป็นหนึ่งในทีมเต็งในการคว้าตัวนักเตะนั้นการได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปในซีซั่นหน้าโดยเฉพาะกับฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกก็จะเป็นอะไรที่ช่วยดึงดูดใจนักเตะเป็นอย่างมากแน่นอนในตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนั่นเองครับโดยที่ฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเองนะก็พร้อมจะทุ่มสุดตัวไปกับดีลนี้เช่นกันและก็มองว่าตัวแอนเดอร์สันนะเป็นเป้าหมายสำคัญของทีมช่วงซัมเมอร์นี้เลยครับ ไปกันที่อีกรายงานของทางชอนคอนเนลลี่นะครับกับอีกหนึ่งแดนกลางที่มีโอกาสจะย้ายทีมสูงมากๆอีกคนหนึ่งนั่นคือเจ้าโกเมสกองกลางจากทีมหมาป่าวูฟแฮมตันดูที่กับแดนกลางวัยยี่สิบสี่ปีรายนี้ครับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานะก็ได้จัดให้เจ้าตัวเป็นอีกหนึ่ง list นักเตะตัวหลักที่สโมสรกำลังพิจารณาเป็นพิเศษในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเฉพาะฝ่ายสรรหานักเตะของสโมสรครับที่เฝ้าติดตามพัฒนาการของนักเตะมาอย่างยาวนานและก็ให้ความสำคัญกับนักเตะรายนี้มาเป็นเวลานานแล้วด้วยและก็ได้จัดให้เจ้าโกเมสเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่มีคุณสมบัติตามที่สโมสรกำลังต้องการตัวรวมถึงมองว่าแดนกลางรายนี้คือหนึ่งในนักเตะที่ดีสุดคนหนึ่งในตำแหน่งของเขาด้วย นอกเหนือจากนั้นครับการย้ายทีมของเจ้าโกเมสที่อาจจะเกิดขึ้นช่วงซัมเมอร์นี้ราคาก็อาจจะลดลงอย่างมากหากว่าวูฟแฮมตันตกชั้นประกอบไปด้วยอายุที่เพิ่งจะ ยี่สิบสี่ ปีทุกอย่างจึงเข้าล็อกและก็เป็นอีกทางเลือกที่เหมาะสมของทีมนั่นเองแหละครับ มากันที่รายงานของไซมอนสโตนเหยี่ยวข่าวชั้นนำของ บี บี ซี นะครับกับการออกมาพูดถึงความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับรูเบนเนเบสและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งล่าสุดครับเจ้าตัวยืนยันว่ามันมีกระแสข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความเป็นไปได้สูงที่จะมีการเคลื่อนไหวในเรื่องตัวผู้เล่นฝั่งขาเข้าในช่วงตลาดมกราคมนี้ครับโดยเฉพาะชื่อของรูเบนเนเบสแดนกลางวัย ยี่สิบแปด ปีจากสโมสรอัลฮิลาลที่เมื่ออ้างจากหลายรายงานต่างระบุไปทางเดียวกันก็คือข้อตกลงระหว่างทั้งสองฝั่งใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วด้วยอย่างไรก็ตามนะครับบางแหล่งข่าวที่เกี่ยวข้องกับแมนยูไนเต็ดโดยตรงน่ะก็ยังคงมองว่าโอกาสที่สโมสรจะเซ็นสัญญากับนักเตะคนใหม่ในตลาดรอบนี้ถือว่ามีน้อยครับแต่มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้หากว่าตัวนักเตะคนนั้นสโมสรมองว่าสามารถจะเป็นแผนการระยะยาวของทีมได้ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับดีลของอองตวนเซเมนโยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอดึงตัวจริงก่อนที่ตัวนักเตะจะตัดสินใจย้ายไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองครับ ไปกันที่รายงานของอเล็กซ์ คลุกจาก Talksport นะครับต่อเรื่องราวว่าที่กุนซือถาวรหลังจบซีซั่นนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งล่าสุดนะครับมีการเปิดเผยว่าสำหรับโรเบโตเดเชบีที่ปัจจุบันคุมทีมมาร์เซย์ในฝรั่งเศสอยู่นั้นน่าจะตอบรับคำเชิญจากแมนยูไนเต็ดอย่างแน่นอนในช่วงซัมเมอร์นี้ครับหากว่าได้รับการติดต่ออีกครั้งหลังเจ้าตัวเนี่ยเคยปฏิเสธงานมาครั้งหนึ่งช่วงที่ทีมกำลังจะปลดเอริค เทนฮากออกจากตำแหน่งเพราะด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างที่เปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพของนักเตะและก็ปัจจัยอื่นๆอีกมากครับที่ทำให้เดเชบีไม่อาจจะปฏิเสธคำเชิญนี้ได้อีกแล้ว ทางด้านอีกตัวเลือกอย่างโทมัส ทูเคิลซึ่งก็เคยปฏิเสธแมนยูไนเต็ดมาแล้วเช่นกันก่อนจะเข้ารับงานกับทีมชาติอังกฤษโดยกับดีลของทูเคิลครับเหยี่ยวข่าวรายนี้นะมองว่าแมนยูไนเต็ดอาจจะต้องใช้ความอดทนมากเป็นพิเศษเพราะนอกจากอุปนิสัยการคุมทีมส่วนตัวที่เขาไม่ต้องการจะให้บอร์ดเข้ามายุ่มย่ามแล้วยังรวมไปถึงการที่ทูเคิลยังต้องคุมทีมชาติอังกฤษไปเล่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก กลางปีนี้ซึ่งยิ่งหากว่าอังกฤษเข้ารอบลึกเท่าไหร่ครับก็จะทำให้แมนยูไนเต็ดมีการเปลี่ยนแปลงช้าเท่านั้นและยิ่งหากว่าทีมชาติอังกฤษไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศก็จะยิ่งทำให้สโมสรเสียเวลาในการเปลี่ยนแปลงทีมนั่นเองแหละครับ มากันที่ความเห็นของริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตยอดกองหลังของทีมนะครับที่ล่าสุดได้ออกมาพูดถึงข้อประเด็นถกเถียงกันระหว่างลิซันโด มาร์ติเนสกับพอล สโคลและก็นิกกี้ บัตซึ่งทางริโอเนี่ยมองว่าเรื่องมันเริ่มจะเลยเถิดจากการแค่วิเคราะห์ฟุตบอลปกติและดูเหมือนว่าสองตำนานทั้งนิกกี้ บัตและก็พอล สโคลจะโจมตีเป็นการส่วนตัวมากกว่าจะเป็นเรื่องผลงานแล้วด้วยครับซึ่งกับเรื่องนี้ริโอ เฟอร์ดินานด์ได้ให้ความเห็นผ่านทางรายการริโอมิดเอาไว้ว่า ผมไม่คิดว่านี่คือความบาดหมางอะไรที่มันใหญ่โตมากนะแต่สัปดาห์นี้บางอย่างมันเริ่มจะเลยเถิดเลยเส้นไปนิดกลายเป็นเรื่องส่วนตัวมากเกินไป ผมเคยคุยกับลิซันโด มาร์ติเนสมาหลายครั้งทั้งทางออนไลน์และก็เจอตัวจริงเขาเป็นคนที่แค่อยากจะทำผลงานให้ดีอยากจะชนะและก็อยากจะพาแมนยูไนเต็ดกลับไปสู่มาตรฐานเดิมๆเขาอยากเห็นมันด้วยตัวเองว่ามาตรฐานแบบนั้นมันหน้าตาเป็นยังไงกันเขายังเคยชวนผมไปสนามซ้อมไปนั่งดื่มกาแฟด้วยซ้ำเขาเป็นคนที่พร้อมจะเรียนรู้ตลอดดูดซับทุกอย่างเหมือนฟองน้ำและวิธีการเล่นในสนามมันก็สะท้อนตัวตนของเขาเลยล่ะเขาเป็นคนจริงใจและก็เป็นคนแบบที่คุณอยากจะมีอยู่ในห้องแต่งตัว ถ้ามีอะไรไปกระทบใจเขาเขาก็มีสิทธิ์จะออกมาพูดมันเป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วเพียงแต่ผมคิดว่าสิ่งที่เขาพูดน่ะถูกตีความเกินไปนิดเขาไม่ได้หมายความว่ามาเจอกันที่ไหนก็ได้แล้วก็ตีกันนี่แต่เขาหมายถึงถ้ามีปัญหาก็มาคุยกันต่อหน้าให้รู้เรื่องมากกว่า และคุณอย่าลืมว่านี่เขาคือแชมป์โลกนะเขารู้ดีว่าการเป็นผู้ชนะต้องทำยังไงหลังเกมผมได้คุยกับเขาและเขาก็ชัดเจนมากว่าตอนนี้ทีมมีมาตรฐานแล้วและต้องการจะสร้างโมเมนตัมต่อไป และสิ่งที่ผมอยากจะบอกอีกอย่างก็คือเวลาคุณจะพูดถึงใครนะถ้าคุณรู้สึกว่าสามารถจะพูดแบบเดียวกันต่อหน้าเขาได้นั่นแหละถึงจะถือว่าแฟร์จริงๆ มากันที่ความเห็นของอลันเชียเรอร์กูรูจาก บี บี ซี ครับ ที่ได้พูดถึงเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่ผ่านมา ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะได้จัดการแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบราบคาบ อยู่ที่เชียเรอร์นะครับได้กล่าวชมแผนการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จัดการ สอง ปีกตัวแสบของทีมเรือใบทั้งเจเรมี่โดกูและก็อองตวนเซเมนโยดาวเตะตัวใหม่ได้แบบอยู่หมัด พร้อมกันนี้ครับเขายืนยันว่านักเตะทุกคนของแมนยูไนเต็ดในเกมนั้นน่ะทุกคนเหมาะสมที่จะคว้าตำแหน่ง Man of the Match หมดเลยครับโดยกับเรื่องนี้อลันเชียเรอร์ได้ให้ความเห็นมาว่า สิ่งที่ทำให้ผมแปลกใจก็คือฟูลแบ็กของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งสองคนโดนใบเหลืองค่อนข้างเร็วไปหน่อย แล้วผมก็คิดในใจเลยว่า เอาล่ะเซเมนโยกับโดกูต้องมาแน่ๆ ทุกครั้งที่สองคนนั้นได้บอลผมก็มองว่าแบ็กของแมนยูไนเต็ดคงจะไม่กล้าเข้าบอลเพราะว่าทั้งคู่มีใบเหลืองติดตัวแล้ว แต่ถ้าว่าพวกเขาน่ะกลับทำไม่ได้ เพราะมันกลายเป็นสถานการณ์ สองต่อหนึ่ง ตลอดเวลา และนั่นแหละคือวิธีที่แมนยูไนเต็ดจัดการในเกมนี้ พวกเขาจัดการมันได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อไรก็ตามที่บอลออกไปด้านข้าง คุณรู้เลยว่านั่นคือโซนอันตราย เพราะว่าปีกสองคนนี้นะมีพรสวรรค์ที่สูงมาก และถ้าคุณไม่ช่วยซ้อนไม่บีบให้ยากพอ ส่วนใหญ่คุณก็จะโดนเล่นงาน แต่ในเกมนั้นพวกเขาไม่สามารถจะเลี้ยงผ่านลุคชอและก็ดิโอโกดาโลได้เลยแม้แต่นิดเดียว ทั้งสองคนเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแบบสุดๆ และในเกมนั้นเอาจริงๆนะ นอกจากผู้รักษาประตูแล้ว ผมว่าแทบจะเถียงได้เลยว่านักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนสมควรคว้ารางวัล Man of the Match เพราะว่าสำหรับผมแล้วพวกเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกตำแหน่งจริงๆ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ